นาะสบายดีเนาะสำหรับคลิปนี้นะเนาะเขาจะมียนวิธีการเปลี่ยนไฟล์จาก Word เ,เป็น PDF เนาะปกตินะเนาะเขาจะมีไฟล์เป็น Word ถ้าคนเีนเต้องการส่งเป็นเอกสารถ้าส่งเป็นเ o r d ไปเวลาปิ้นบุ๊ทีมันอาจจะแตกเนาะเป็นไฟล์บูสมบูรณ์ฉะนั้นเพื่อความสะดวกในการส่งไฟลนะ์เนาะเราก็สามารถบีบอัดไฟล์เป็น PDF เนาะวิธีการ เซฟเป็น PDF นะคือเข้าที่ไฟล์หลังจากนั้นเข้าที่เซฟอาร์ตแล้เลือกตำแหน่งเนะอกสารมาติยังอยู่นี่เนาะนะหลังจากนั้นเขาจะเลือกเลาวเซฟอาร์ตไทยเขาจะเลือกนะเ,เลือกเป็น PDF ตัวนี้เนาะ ตัวนี้ก็กดบันทึกไปเลยนะตัวนี้เนาะอ่าอุปนะนัย after publish เนาะปุ่นหม่ก็มาหลังจากที่แล้วแล้วมันจะเปิดไฟเลยนะ,ะกดหมายติกยนะ๊กได้เนาะหรือบ่หมายติ๊กได้เนาะบันทึกเลยนะนเลยนาะะ,ะกดที่เรปหลังจากกดที่เตปเนาะมันจะทำการเปลี่ยนไฟจกเวิร์ดเป็น PDF สังเกตเห็นว่าตัวนี้จะเป็นไฟล์ PDF นะตัวนี้จะเป็นไฟล์ PDF เ,เลยนะเวลาเขาส่งเอกสารไปถ้ากรณีคณนนคงอยาต้องการปินินะก็สามารถปิินได้เลยนะเตัว์เพื่อจะป็นต้องแปลงคืนก็ได้นะบันเดียบึงตัวที่เขาเซฟนะเซฟอยู่ในนี้นะลองสังเกตเห็นว่า,วาจะมีอยู่ สองไฟล์เนาะตัวนี้เป็น Word ส่วนตัวที่สองจะเป็น pdf เนาะสำหรับวิธีการเปลี่ยนจากาไฟล์ Word เ,เป็นไฟล์ pdf เนาะก็มีเพียงเท่านี้เนะาะขอบใจสำหรับการติดตามอับสมเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป